มีแค่หมูกับดอกหอม แต่นี่คือของอร่อยประจำบ้าน วันนี้งบน้อยอร่อยพุงขอเสนอเมนูง่ายๆครับ แต่กินแล้วอุ่นใจ ผัดหมูสามชั้นใส่ดอกหอม เมนูบ้านๆที่ใครได้กินก็ต้องยิ้มครับ มาดูวัตถุดิบครับ หมูสามชั้น หั่นเป็นชิ้นพอดีนะครับ 200 กรัม ดอกหอมครับ 250 กรัม เครื่องพร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราไปผัดกันเลย เราจะเจียวกระเทียมก่อนนะครับ เติมน้ำมันลงไป 1 ช้อนโต๊ะครับ วันนี้ใช้กระเทียมจีนครับ 4 กลีบครับ พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วครับ หมูสามชั้นครับใส่ลงไปครับ วันนี้หมูสามชั้นมันไม่เยอะเลยครับ ก็เลยต้องใช้น้ำมันพืชช่วยในการเจียวกระเทียม ผัดไปเรื่อยๆครับ หมูสามชั้นสุกประมาณ 80-90% ครับ จากนั้นเติมเครื่องครับ ซอสปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะ เพราะว่าหมูเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ ตามด้วยซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาครับผงปรุงรสก็ 1 ช้อนชาครับ ไม่มีอะไรมากครับ ผัดคลุกเคล้าครับ ให้ พวกเครื่องปรุงนะครับ เข้าไปเคลือบกับ หมูสามชั้น ตามด้วยดอกหอมครับ ใส่ลงไปเลยครับ น้ำเปล่าเล็กน้อยครับ จะได้แบบมีน้ำขลุกขลิกด้วย สุดท้ายก็คือพริกชี้ฟ้าหั่นนะครับ 1 เม็ดเพิ่มสีสัน เราก็จะผัดพอผักสลดนะครับ ยังเขียวแต่ว่ากรอบอยู่ ชิมรสดูครับ เดี๋ยวไปตั้งโต๊ะกันเลยครับ จบแล้วนะครับ เมนูสำหรับวันนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายๆครับ วัตถุดิบน้อยแต่อร่อยเกินเรื่อง มาท่านผู้ชมมาชิมความอร่อยด้วยกันครับ งบน้อยอร่อยพุงกินง่ายอิ่มจริง ไม่จกตา ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้านะครับ สวัสดีครับ